ณ ห้องหนึ่งศูนย์สอง ตัดมาขณะที่ห้องหนึ่งศูนย์หนึ่ง
เสียงอะไรวะไอ้เหี้ย
อืมอะไรเนี่ย
เบาๆหน่อยได้ไหมครับ
คนจะเมา
เอ่อช่วยเบาหน่อยได้ไหมครับ
คนจะเมากินเหล้ามันก็ต้องเมาปะ
พฤติกรรมแบบนี้ผิดกฎข้อที่หนึ่งวงเล็บที่เก้า เที่ยวเตร่นอกสถานที่พัก รวมกลุ่ม หรือมั่วสุม อันเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองหรือผู้อื่น
สถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้
การแก้ปัญหาของเหตุการณ์นี้ควรเริ่มจากตนเอง ควบคุมสติและพฤติกรรมของตนเพื่อไม่ให้เป็นที่เดือดร้อนแก่บุคคลอื่น ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็ตาม
ศรีธรรมราชขอบคุณค่ะ